วิชิตแล้วก็อดีตแชมป์โลกอย่างเด่นเก้าแสนครับ มีเรื่องของโภชนาการมีเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยครับอ่ะพิสูจน์กันดูครับแฟนมวยครับ
ไฟนี้เตรียมเจอกับแสงมณีนีตะเภาแก้วใช้เทรนเนอร์ถึงสามคนเลยครับ
ยกหนึ่งครับ
มีปรับเชิงแก้เชิงครับเทรนเนอร์วงในรวมถึงเทรนเนอร์ต่อยหมัดโดยเฉพาะครับ
ยกนี้ต้องบอกว่าแสงมณีนี่ ตามสายตาแล้วว่าเตะเข้ากว่านะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือนักชกรุ่นพี่ที่ยอดเยี่ยมแล้วครับสำหรับทีมงานสิงห์มาวินแต่ต้องดูครับซ้อมมาดีเตรียมความพร้อมมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบนเวที
เจ้าตะเภาแก้วนี่ยังเข้าไม่ติดนะ เตะวืด
ทำได้หรือไม่ครับแหม ต้องรอติดตามครับ
หมัดซ้ายนะครับ
แสงมณีต่อยซ้ายเข้าไป
เคยไปเก็บตัวทีมชาติไทยด้วยนะครับมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยครับแสงมณี
อืม ครับ แสงมณี
ขยับเข้าไป
ไป
ใช้สีเสื้อสอเทียนโพเดิมครับ
ตะเภาแก้วยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะยกหนึ่งครับ
พันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพครับให้การสนับสนุนครับโดนซ้ายของแสงมณีแล้วครับเอาซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับเฮ้ไม่ขอก็
โอ้ยเตะซ้าย โอ้ซ้ายทีหนึ่ง สองทีติด
ไม่ขอก็จัดให้
ซ้ายล้วนๆแสงมณี
ขยับเดินตะพักโอ้ศอกซ้ายแสงมณีมาครับ
โอ้โห ศอกซ้าย
ไฟนี้นี่แสงมณีเดินสายซ้อมครับสองค่ายเลยครับปักหลักอยู่ที่ค่ายเพชรเจริญวิทย์ครับเชียงยืนมหาสารคามแล้วก็ไปปล้ำกับชูเจริญดาบรันสารคามครับที่ค่ายมวยดาบรันสารคามเพื่อเตรียมความพร้อมครับรับมวยเข่ารุ่นน้องอย่างตะเภาแก้วครับเดี๋ยวต้องดูครับการเตรียมความพร้อมของแสงมณีเองก็ไม่ธรรมดาครับไฟนี้ครับ
ไม่เต็ม
จะหาตัวแสงมณีเจอหรือเปล่าครับตะเภาแก้วครับ ถีบซ้ายนำครับ
เข้าติดไหม
ต้องมีอาวุธนำแล้วครับโอ้โห
โอ้ย
โอ
โดนซ้าย้
โดนซ้ายจะถีบ
ย
โอ้เนี่ยครับ
ล้มอีก
แม่
แข้งซ้ายของแสง
เสียเหลี่ยม
แสงมณีพยายามจะรัดใต้ปีกนะครับให้ตะเภาแก้วตีได้ไม่ถนัดครับ
ยกนี้แสงมณีเอา
เอาเหลี่ยมมาช่วยด้วยครับ จังหวะในนี่แกบี้ตรงมาดันเข้าเชือกไปก่อนครับแล้วเรียกกรรมการให้มาแยกครับเสียบอย่างเดียวนี่คือเจ้าของฉายาขุนเข่าวัวชนครับจากป่าบอลพัทลุงครับตะเภาแก้วสิงห์มาวิน
เอาละครับปลายยกก็เริ่มตีได้ขึ้นมานะครับ ตะเภาแก้วครับต้องปิดแข้งซ้ายของเนี่ยครับยกบางก่อนครับยกบางก่อนครับแล้วถึงตัวครับตีเข่าซ้ายเจอซ้ายโต้จากแสงมณีตะเภาแก้วซ้ายได้แข้งซ้ายครับแสงมณีครับ
เดิน เดินไป
ตะเภาแก้วเบียดเข้าไปครับตีซ้ายจิกเข้าไป
เหมือนเดิมหมัดมีหมัดเสือแทงแทงไปหมัดศอกแทงไป
แสงมณียกคาไว้ครับกรรมการชุมพลอินตยศครับกดเข้าไปครับแล้วก็แยกทั้งคู่ออกมา
แทง เออยกสี่แล้ว
แยกมาครับดูแสงมณีเก่าครับไม่ยอมปล่อยครับดูครับล็อกไว้เลยครับพี่รักน้องนะไม่ยอมปล่อยครับแข้งซ้ายมา
เอาละครับ ในครับในครับแม่พยายามยกซ้ายบ้างครับแต่ว่าเจอขวาไป ตีซ้ายครับ
เอาครับตะเภาแก้วมาดีครับจังหวะนี้เสียบซ้าย
ตีซ้ายครับ ซ้ายครับ
แทงแทง
เข้าไป
ขวาครับ
ไหม
เอาแล้วครับ
กรรมการชุมพลแยก
แม่มาแรงในช่วงปลายยกอีกครั้งครับตะเภาทางด้านของตะเภาแก้วแต่วันนี้เตะซ้ายโอ้โหดอกนี้ครับพร้อมเสียงระฆังครับพี่ป๋อง
โอ้โห โดนแข้ง แม่แห่โดนจากตรงนี้
พักครู่เดียวครับเดี๋ยวตามกันต่อยกสุดท้ายออกไปเรื่อยครับ
ยกสุดท้ายแล้วก็ยกที่ห้าแล้วครับ
แต่ว่าแสงมณีนี่เอาลูกเก๋ามาใช้ครับแทงคาแทงให้เห็นเท่านั้นครับ
แดงแสงมณีน้ำเงินตะเภาแก้วสิงห์มาวิน
ตู่แล้วครับแม่ต่างคนต่างทำได้ดีในยกนี้ครับ
ยังเดินเหมือนเดิมตะเภาแก้ว แต่ว่าเหลี่ยมไอ้เจ้าแสงมณียังดีอยู่นะ
เข่าซ้ายครับแสงมณีครับ ตะเภาแก้วตีเข่าซ้ายคืน
อืม
ตีซ้ายครับ
แทง
อ่ารัดรัดนี่รอแยกครับทางด้านของแสงมณีครับ
รัดเอวไว้ อ่าอ่ายังแข็งแกร่งอยู่นะแสงมณีวันนี้โอ้โห
ครับ
อืม
แข้ง
อืมอืม
วงในครับยกนี้ในล้วนๆดูครับธรรมนิกดลงมาตะเภาแก้วเดินชนเข้าไปครับ
อืม
หมุนหมุนต่างคนต่างหมุนครับชิงเหลี่ยมชิงไว
อืม อืม
ทางด้านของแสงมณีก็ไม่เดินครับออกมามั่นใจเหมือนกันครับต่างคนต่างมั่นใจครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ยก
อืม มั่นใจในกันทั้งคู่
เครดิตให้กับกรรมการเข้าไป
ตะเภาแก้วก็ถือว่าทำไว้เยอะแสงมณีก็ถือว่าทำไว้เยอะ
เอาละครับเป็นเกมที่บีบครับก็สู้กันในยกสุดท้ายครึ่งทางครับหลังจากพ้นครึ่งยังเหลือครับ
อยู่ที่กรรมการแล้วครับออกไหน
ต่างคนต่างมั่นใจ
แต่มุมมองผมว่าสูสีนะคุณนี้ทำกันนะ
ทั้งคู่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
มุมมองผมว่า
แสงมณีก็ถือ
แต่ว่าแสง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดบุรีรัมย์หมดยกสุดท้ายครับพี่ป๋อง
ตะเภาแก้วก็ไม่เดินแล้วหมดแล้วครับที่ห้า
แล้วก็นี่คือภาพที่สวยงามนะครับ นี่ครับ
รอครับ
สปิริตของนักมวยไทยครับ ไม่อยู่ในกติกาครับแต่ว่าทุกคนครับนักมวยไทยนี่มีรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องครับ
ไปทางไหน
ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ชุมพลอินตายศรวบรวมคะแนนและก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของ นักชกมุมน้ำเงินครับ
เอาตะเภาแก้วครับว่าแล้ว
ตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนแสงมณีสองกาแฟมวยไทยครับแม่ดูเสียสมานบุญยอก็ปรบมือให้เลยครับอ่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ มวย เป็นไปได้ครับ
ยินดี